พบกับคลิปใหม่ทุกวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์ตาม LINE @thaifranchise รวยกระจายแน่นอน รวม 6 แฟรนไชส์บริการมาแรงปี 2562 ถ้าอยากจะมีธุรกิจตัวเอง เราจะเลือกลงทุนกับอะไร ถ้าหากว่าเบื่อกับธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มที่มีกันอยู่ทั่วไป มองไปทางไหนก็เจอ ลองมาเลือกลงทุนกับธุรกิจบริการ ซึ่งมีความน่าสนใจและจุดเด่นที่ธุรกิจนี้แข่งขันกันที่คุณภาพ หากลูกค้าเขาเชื่อมั่นในร้านใดก็จะมั่นคงเป็นลูกค้าอยู่แบบนั้น เรียกได้ว่าธุรกิจบริการยิ่งมีระบบการจัดการที่ดี จะสร้างฐานลูกค้าได้มาก ยิ่งกลายเป็นรายได้ต่อเนื่องได้ไม่รู้จบ ซึ่งเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com มี 6 แฟรนไชส์บริการมาแรง เป็นทางเลือกให้กับคนสนใจได้ศึกษาข้อมูลเอาไว้ก่อนตัดสินใจ ที่จะเลือกแฟรนไชส์ที่เหมาะสมกับตัวเองต่อไป 1. J w System ธุรกิจคาร์แคร์ที่มาแรงด้วยเทคโนโลยีจากเครื่องล้างรถอัตโนมัติ ซึ่งมีจุดเด่นก็คือการประกอบเครื่องในประเทศไทยทำให้ได้ราคาต่อเครื่องที่ถูก แต่มีมาตรฐานระดับสูง อีกทั้งการประกอบเครื่องเองก็ทำให้มีผู้เชี่ยวชาญเข้าใจการทำงาน มีทีมช่างในการแก้ปัญหาให้กับผู้ลงทุนได้ทันที เจวอซิสเต็มจึงเป็นอีกหนึ่งการลงทุนในคาร์แคร์ที่ช่วยให้สามารถล้างรถได้มากขึ้น ต้นทุนน้อยลง กำไรมากขึ้น อีกทั้งทางแฟรนไชส์ยังมีทีมงานให้คำปรึกษาทางด้านการลงทุน และมีกิจกรรมส่งเสริมการตลาดและการขายอย่างต่อเนื่อง สนใจแฟรนไชส์โทร 02-115-5000 ต่อ 1057 061-417-9966 085-252-4848 2. PWT Express เป็นธุรกิจบริการด้านการท่องเที่ยวที่นับวันจะมีแนวโน้มเติบโตมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ โดย PWT Express มีบริการที่หลากหลาย เช่น จำหน่ายตั๋วเครื่องบิน แพ็กเกจทัวร์ทั้งในและต่างประเทศ การจองที่พัก ประกันการเดินทาง บริการด้านวีซ่า เป็นต้น ด้วยประสบการณ์ยาวนานกว่า 15 ปี จะทำให้ผู้ลงทุนมั่นใจในระบบบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ โดยแฟรนไชส์จะมีซอฟต์แวร์ในการทำงานพร้อมการฝึกอบรมก่อนเริ่มลงมือทำจริง นอกจากนี้ PWT Express ยังมีการอัปเดตบริการใหม่ๆ และสินค้าใหม่ๆ มาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้ากันอย่างต่อเนื่อง สนใจโทร 086-884-6888 02-945-8889 3. Quick Service หนึ่งในธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้ดีที่สุด ตั้งเป้าเป็นจุดให้บริการสำหรับธุรกิจอีคอมเมิร์ซแบบครบวงจร ด้วย 5 หลักบริการโดยจับมือกับ 2 พันธมิตร คือ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดโลจิสติกอันดับหนึ่งของไทย และ DHL บริษัทโลจิสติกอันดับหนึ่งของโลก เปิดให้บริการรับส่งพัสดุทั่วไทยและทั่วโลก ซึ่ง Quick Service ได้เปิดโอกาสให้กับผู้ลงทุนด้วยแพ็กเกจการลงทุนถึง 2 รูปแบบ ทั้งแบบร้านมาตรฐาน และแบบร้านเต็มรูปแบบ ราคาการลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ 200,000 ถึง 250,000 บาท โดยแฟรนไชส์พร้อมให้คำปรึกษาเรื่องของทำเลที่ตั้งร้าน มีการออกแบบและตกแต่งร้านให้ฟรี พร้อมการฝึกอบรมทักษะบุคลากรก่อนเปิดร้าน เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาช่องทางลงทุนได้กำไรแบบระยะยาว สนใจโทร 02 948 0286 063 965 6965 สำหรับกรุงเทพและปริมณฑล 086 091 6872 สำหรับต่างจังหวัด 4. ชิปสมายเซอร์วิส อีกหนึ่งร้านสารพัดบริการครบวงจรที่ลูกค้าทุกคนสามารถทำธุรกรรมต่างๆได้ในสถานที่เดียว พร้อมระบบการทำงานที่มีคุณภาพ สามารถทำได้ทั้งงานไปรษณีย์ ขนส่งสินค้า ชำระบิล ศูนย์รวมพรบภาษี และประกันภัยชั้นนำ การจองตั๋วเครื่องบิน และการบริการเติมเงินทุกระบบ หรือจะเลือกลงทุนแบบง่ายกับการเป็นตัวแทนรับพัสดุที่ลงทุนเพียง 29,999 บาท ที่มีราคาค่าพัสดุไม่เกิน 1 กิโลกรัม เริ่มต้นเพียง 25 บาท และสามารถส่งพัสดุได้สูงสุดถึง 50 กิโลกรัม พร้อมรถรับส่งพัสดุถึงหน้าร้าน ผู้ประกอบการรับเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งรายได้ต่อเดือนจากยอดรับส่งพัสดุ เป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะมีธุรกิจเปิดร้านใดๆ แล้วอยากจะมีรายได้เพิ่ม หรือจะทำเป็นอาชีพหลักให้กับตัวเองก็ได้ สนใจโทร 095 636 4456 094 782 6459 081 243 3997 5. ร้านน้องฟ้าเซอร์วิส เป็นร้านสารพัดบริการเริ่มต้นจากศูนย์ธุรกิจศูนย์ถ่ายเอกสาร รับซ่อมเครื่องใช้สำนักงาน พัฒนามาเป็นร้านไปรษณีย์เอกชน ศูนย์ขายเช่าซ่อม เครื่องใช้สำนักงานทุกชนิด พร้อมบริการด้านอื่นๆ อีกมากมาย เหมาะสำหรับการทำเป็นธุรกิจให้กับตัวเองและครอบครัว หรือเพิ่มทางเลือกเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจที่เราทำอยู่เดิม ค่าแฟรนไชส์ในธุรกิจนี้เริ่มต้นลงทุนเพียง 9,999 บาท ขอเพียงมีทำเลที่ดี หรือมีหน้าร้านเดิมอยู่แล้ว สามารถลงทุนกับน้องฟ้าเซอร์วิสที่ไม่มีการเก็บส่วนแบ่งการตลาด สามารถใช้ชื่อร้านที่เราต้องการได้ สามารถตกแต่งร้านในแบบที่เราต้องการ เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ยอดฮิตที่คนสนใจลงทุนกันเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันมีสาขามากกว่า 1,100 แห่งทั่วประเทศ สนใจโทร 081 344 2788 038 146 672 6. แฟรนไชส์นายหน้าออนไลน์ จุดเด่นที่น่าสนใจคือ ลงทุนน้อยมากเพียงแค่ 9,900 บาทเท่านั้น เป็นธุรกิจบริการที่ไม่ต้องมีประสบการณ์ ไม่ต้องอบรม รูปแบบคือโปรโมทเว็บที่ทางแฟรนไชส์จัดหาให้ในทุกช่องทางออนไลน์ และเมื่อมีคนสนใจสั่งสินค้าผ่านเว็บที่เราโปรโมท จะทำการพูดคุยกับลูกค้าผ่านทางไลน์ซึ่งทางแฟรนไชส์ก็มีสคริปต์ในการถามตอบกับลูกค้า เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจให้มากขึ้น และเมื่อลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าและทำการโอนเงินผ่านบัญชีผู้ลงทุน จะได้รับส่วนแบ่ง 50% ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานบริการที่ไม่ต้องมีทำเลหน้าร้าน ไม่ต้องจ้างบุคลากร สามารถเริ่มต้นทำได้ง่ายๆ ถือได้ว่าเป็นอีกแฟรนไชส์บริการที่มาแรงและน่าสนใจมาก สนใจโทร 089 523 3 5265 การเลือกลงทุนกับธุรกิจบริการ สิ่งสำคัญคือต้องมีทำเลที่เหมาะสมอยู่ในย่านชุมชน ใกล้สถานศึกษา ออฟฟิศ สำนักงาน และการลงทุนกับธุรกิจนี้ เรื่องของบริการ มนุษยสัมพันธ์ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ การชี้วัดว่าการลงทุนนี้จะประสบความสำเร็จได้ดีแค่ไหน ต้องใช้เวลาเป็นตัวกำหนด เพราะธุรกิจที่ยิ่งเปิดนานลูกค้ายิ่งเชื่อมั่น และควรมีบริการใหม่ไว้อัปเดตให้กับลูกค้าทราบอีกด้วยสำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ